อ้ายแมน พร้อมที่จะไปเจอกับอ้ายแมนหรือยังขอเสียงหน่อย โหได้ยินแต่ข้างหน้า ข้างบนไม่ได้ยินเลย อุ้ยใจเย็นค่ะใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวขอทีเดียวนะเด็ดๆเลยนะ พร้อมที่จะพบกับอ้ายแมนหรือยังจ๊ะ โอ้ย ดูเหมือนยังไม่ได้กินข้าวนะคะข้างบนอาจจะยังไม่ได้กินกาแฟ ไอแมน ไอแมนบ่ต้องฝ่าวด้วยจ้า เพราะว่าผู้ทรงนี่ยังบ่พร้อมส่ำใด พร้อมบ่จ้าแม่ตะกี้คือบอกกินน้องกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจริงเหรอเสียงยังไม่ดังเลยนะ พร้อมไหม ขอทีเดียวแล้วเด็ดๆนะให้ไอแมนออกมาเลยนะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับอ้ายแมนค่ะ
มาส่งเจ้าไว้สักที ลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทาง ไอ้มีความ สุขหลายๆดาวเวทีส่งเสียงหน่อยจ้า สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้อง ยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความ เป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตาจะเป็น ฝนจะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยตอบเรา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความ เหงา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้ากล้าเว้าว่าบ่ สวงได้มา แยกระหว่างทางกับอายสา ไอ้คนทางหน้า เพิ่นเป็นคน คู่ ไปโลดเด้อลาบ่ต้อง ห่วง ไปอย่างควงกับคนเสีย ค่า มาส่งเจ้าไว้สักที ลา ปลายฟ้า ให้เขาพายา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางไอ้มีความ สุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง เจ้า ปลายฟ้าที่ฟ้าดินเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา เจ้า ยา คนหน้าตาดีด้านหน้าเวทีส่งเสียงให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมครับ รอบสุดท้ายเราได้เช่นกันครับผม มา มาส่งเจ้าไว้สำนีละ ให้เขาพา ยา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความ สุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ปลายฟ้าที่ฟ้าดินเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา เจ้า มา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลายฟ้า แม่พี่สินพงศ์สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเรือสมุทรสาครทุกคนครับ